ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาแฟนๆนางงามต่างก็แสดงความยินดีกับเธอกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางด้านของเฌอเอมชยธนุสรทัศน์ค่ะที่เธอนั้นนะคะสามารถคว้าตำแหน่ง The Miss Globe ปี 2025 มาครองได้สำเร็จนั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมงแรกในประวัติศาสตร์ของไทยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดนี้นะคะทางด้านของสาวเฌอเอมเองค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยสามารถคว้าตำแหน่ง The Miss Globe ปี 2025 ไปแล้วค่ะบอกว่าขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วขอมาเล่าให้ฟังนะคะในภาษาแม่บ้างเพราะเรื่องที่อยากขอบคุณมีเยอะเหลือเกินโพสต์นี้เนี่ยอาจจะยาวมากๆแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาอ่านไปด้วยกันค่ะซึ่งก่อนอื่นเลยวันที่บอสบอกว่าเอมเนี่ยจะต้องไปประกวดต่อทั้งที่เราเนี่ยตั้งใจแขวนส้นสูงไปแล้วเราช็อกมากและรู้สึกรับไม่ไหวนะคะกับแรงกดดันที่อาจเกิดขึ้นค่ะรวมถึงภาวะทางใจที่เราเป็นอยู่นั่นเองแต่พี่ณวัฒน์พี่แชมป์พี่เต๋าเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนแรกค่ะที่รับฟังปัญหาของเอมและเข้าใจเอมโดยไม่ถืออะไรนะคะอีกทั้งยังส่งเสริมให้หนูเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองมันเป็นครั้งแรกค่ะที่เอมเนี่ยได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยมองเอมอย่างมีคุณค่าขนาดไหนและตั้งคำถามว่าทำยังไงนะคะเราถึงจะเห็นคุณค่าของตัวเองบ้างการเริ่มต้นประกวดมิสโกบเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนรู้กันแต่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นความรักของครอบครัวแกนขอบคุณ MGIO ค่ะที่เป็นบ้านอันอบอุ่นของเอมและส่งเอมออกไปหาสิ่งดีๆที่รออยู่ขอบคุณสายตาอันเฉียบคมของบอสนะคะที่ไม่เคยลืมเอมแม้ในเวลาที่เอมเนี่ยลืมตัวตนของเอมเองค่ะซึ่งเฌอเอมนะคะก็บอกอีกค่ะว่าหลังจากการตัดสินใจนะคะว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยต่อสู้กับสภาพภายในหลายๆอย่างไปด้วยทางด้านของเอมค่ะก็ได้ติดต่อหาทีมขอนแก่นบ้านหลังแรกของมิสแกรนด์ในปีนี้นะคะและได้รับความช่วยเหลืออย่างล้นหลามค่ะจากข้าวโพดเพื่อนรักพูดจริงๆนะคะที่อยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์พวกเราเนี่ยเริ่มวางแผนงานนะคะภายใต้การดูแลขององค์กรใหญ่ตั้งแต่เรื่องเล็กๆนะคะอย่างการหาเสื้อผ้าไปจนถึงเรื่องการเรียนต่างๆค่ะขอบคุณทีมขอนแก่นนะคะทุกคนทั้งทีมขาจรแล้วก็ทีมถาวรนั่นเองอย่างพี่บิ๊กพี่โก้พี่อาเดียวพี่บอลลักยิ้มมิเชลนะคะที่คอยช่วยเหลือกันเสมอแม้ว่าลูกสาวเนี่ยจะเดินออกจากบ้านมาไกลแล้วก็ตามค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของเฌอเอมก็ยังได้มีการขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนเลยค่ะพร้อมกันนี้นะคะทางด้านของเฌอเอมเองค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการตอบคำถามนะคะเรื่องลุคมหัศจรรย์ที่มีคนถามว่าเอาช่างไปหรือเปล่านั่นเองคำตอบก็คือตอนแรกเนี่ยเอมอยากจะเอาไป เพราะอยากดูดีที่สุดในวัน final นะคะด้วยความกลัวค่ะว่าตัวเองเนี่ยจะเดินไม่ได้ตอบไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยขอให้สวยที่สุดก็ยังดีค่ะแค่ด้วยอุปสรรคนะคะแล้วก็ทุนทรัพย์ทำให้แผนนี้เนี่ยต้องถูกพับไปในที่สุดผนวกกับระหว่างทางค่ะที่เอมสามารถจับหน้าตัวเองได้แม่นยำเลยทำให้เรื่องการแต่งหน้าเนี่ยผ่านพ้นไปได้ค่ะทุกๆวันเนี่ยเอมจะตื่นแต่เช้ามาแต่งหน้าโดยรูเมทถามคำถามเดิมๆนะคะว่าเธอตื่นอีกแล้วหรอเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะที่เราเนี่ยตื่นนะคะและเขาเนี่ยจะออกกำลังกายซึ่งแรกๆเนี่ยที่นี่นะคะไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมเอมเนี่ยถึงใช้เวลาแต่งหน้าทำผมนานและทำทุกๆวันนะคะแต่ตอนหลังเนี่ยก็ชินกันไปเองค่ะแม้แต่ในวันที่อากาศหนาวที่สุดนะคะและมีแค่แสงจากไฟเล็กๆต้องกอบกระเป๋าช่างเครื่องสำอางช่างนะคะขึ้นมานอนด้วยบนเตียง2ชั้นค่ะเอมก็จะลุกขึ้นมาเป็นคนแรกเพราะบอสเคยบอกว่าบอสเนี่ยไม่หวังอะไรนอกจากอยากให้เอมสวยทุกวันและเอมเนี่ยเชื่อในคำพูดของบอสหมดทั้งใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าอาจจะมีคนคิดว่าเราบ้าไปแล้วค่ะที่หน้าเต็มทุกวันนะคะแม้แต่ในการเก็บมันฝรั่งแต่ส่วนตัวเนี่ยนี่คิดว่าคือวินัยที่ทำให้เราเนี่ยไปจนถึงมงกุฎเพราะความประทับใจแรกของทุกๆวันกับทุกๆคนคือการเห็นหน้ากันนั่นเองคุณผู้ชมและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวค่ะจากทางด้านของเฌอเอมที่ได้มีการออกมาเล่าเรื่องราวหลังจากที่เธอนั้นนะคะสามารถคว้าตำแหน่ง The Miss Globe ปี 2025 มาครองได้สำเร็จนั่นเองค่ะ